อายุ 65 คนส่วนใหญ่เกษียณ แต่มีคนคนหนึ่ง เริ่มต้นใหม่ตอนอายุเท่านั้น เขามีเงินติดตัวอยู่ 3,000 กว่าบาท กับสูตรไก่ทอดหนึ่งใบ และความฝันที่ไม่ยอมแพ้ ชายคนนั้นคือ ผู้พันฮาแลนด์เดวิดแซนเดอร์ เจ้าของร้าน KFC ที่ตอนนี้กลายเป็นร้านไก่ทอดระดับโลก สวัสดีครับ ผมคือ The Rich Story นักเล่าเรื่องคนสำเร็จ ช่องที่เล่าเรื่องของคนธรรมดาที่ไม่ได้เริ่มต้นจากคำว่ารวย วันนี้ผมจะพาคุณไปดูว่า อะไรคือ 10 เหตุผลที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกปฏิเสธมากกว่า 1,000 ครั้ง กลายเป็นเจ้าของร้านไก่ทอดที่ครองใจคนทั้งโลกได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของร้านไก่ทอด แต่มันคือเรื่องของชีวิต ความเชื่อ และการไม่ยอมแพ้ของชายอายุ 65 คนหนึ่ง ประวัติชีวิตส่วนตัวของผู้พันแซนเดอร์ฮาแลนด์เดวิด แซนเดอร์เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช 1890 ที่เมืองเล็กๆ ในรัฐอินเดียนาสหรัฐอเมริกา เขาเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน พ่อเสียตอนเขาอายุเพียง 6 ขวบ ทำให้ต้องดูแลน้องๆ และช่วยแม่ทำอาหารตั้งแต่ยังเด็ก แซนเดอร์ไม่ได้โตมาในบ้านที่ร่ำรวย เขาเรียนไม่จบมัธยม ถูกไล่ออกจากโรงเรียนตอนอายุ 12 แล้วหันไปทำงานทุกอย่างที่หาได้เพื่อเลี้ยงชีพ เขาเคยเป็นคนขับรถราง คนงานในไร่ ทหาร ช่างซ่อมรถ พนักงานขายประกัน และแม้กระทั่งทนายความ เรียกได้ว่าล้มเหลวทุกอาชีพ แต่ไม่เคยล้มเลิกชีวิต ตอนอายุ 40 เขาเปิดร้านอาหารเล็กๆ อยู่ข้างปั๊มน้ำมันในรัฐเคนทักกี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานไก่ทอดที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ประวัติการสร้าง KFC ที่ร้านอาหารข้างปั๊มแห่งนั้น แซนเดอร์เริ่มทำเมนูง่ายๆให้คนเดินทางได้กิน เช่นแฮมเบอร์เกอร์ สเต็ก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไก่ทอดสูตรลับที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง สูตรไก่นี้ไม่ใช่ไก่ธรรมดา แต่คือการผสมผสานสมุนไพรและเครื่องเทศ 11 ชนิดที่เขาทดลองด้วยตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก จนมั่นใจว่านี่แหละไก่ที่ดีที่สุดในโลก เขาทำอาหารด้วยความใส่ใจระดับสุดยอด ถึงขั้นทำเองกับมือ ทุกจาน ทำให้ชื่อเสียงของไก่เคนทักกี้เริ่มแพร่กระจายออกไป แต่แล้วชีวิตก็เล่นตลกอีกครั้ง ตอนอายุ 65 ปี ผู้พันแซนเดอร์มีแต่ความว่างเปล่า ร้านอาหารที่สร้างมาทั้งชีวิตต้องปิดเพราะถนนเส้นใหม่ทำให้ไม่มีลูกค้า เงินเหลือติดตัวแค่ 105 ดอลลาร์หรือ 3,000 กว่าบาท ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ ไม่มีอนาคต เขานั่งเขียนพินัยกรรม เตรียมจะจากโลกนี้ไป เพราะคิดว่าชีวิตคงไม่มีค่าอีกต่อไป แต่ก่อนจะลงมือ เขากลับถามตัวเองว่าถ้าฉันยังมีลมหายใจอยู่ ทำไมไม่ลองทำสิ่งที่ควรจะเป็นให้สุดทางก่อนจากไป แล้วเขาก็เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ แทนที่จะจบชีวิต เขาใช้เงินบำนาญก้อนสุดท้าย ขายรถ ออกเดินทางทั่วประเทศ นำสูตรไก่ทอดของเขาไปเสนอให้ร้านอาหาร ร้านแล้วร้านเล่า บ้านแล้วบ้านเล่า และเขาโดนปฏิเสธมากกว่า 1,000 ครั้ง แต่เขาไม่หยุดจนครั้งที่ 1,010 มีคนตอบว่า ตกลง นั่นคือจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์ไก่ทอด KFC แห่งแรกของโลก จากร้านเล็กๆ กลายเป็นระบบแฟรนไชส์ทั่วอเมริกา ก่อนจะขายธุรกิจให้กับนักลงทุนในปี 1964 ด้วยมูลค่า 2 ล้านดอลลาร์หรือ 60 กว่าล้านบาทในขณะนั้น แล้วเขารับบทเป็นโลโก้ของแบรนด์ไปตลอดชีวิต ทุกวันนี้ KFC มีมากกว่า 25,000 สาขาในกว่า 145 ประเทศทั่วโลก ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้แค่เพราะชีวิตมันไม่ง่าย เพราะอะไรผู้พันแซนเดอร์ถึงสำเร็จ เขาไม่ได้เริ่มจากเงินทอง ไม่ได้มีเส้นสายหรือพรสวรรค์พิเศษ แต่เขามี 10 แนวคิดที่เปลี่ยนชายชราธรรมดาให้กลายเป็นเจ้าของแบรนด์ไก่ทอดระดับโลก วันนี้คุณจะได้รู้ว่าเขาคิดยังไง ถึงทำให้ KFC กลายเป็นชื่อที่คนทั้งโลกไม่มีวันลืม และบางทีแนวคิด 10 ข้อนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้เหมือนกัน ข้อที่ 1 เพราะเขาไม่เคยให้ความล้มเหลวมานิยามคุณค่าของตัวเอง ผู้พันแซนเดอร์เคยล้ม ล้มจนหลายคนอาจมองว่าชีวิตจบแล้ว เรียนไม่จบ ถูกไล่ออกตอนอายุ 12 เปลี่ยนงานเป็น 10 10 แต่เขาไม่เคยเรียกตัวเองว่าคนล้มเหลว ในหัวของเขา ไม่มีคำว่าฉันไม่เก่งพอ มีแค่ประโยคเดียวที่เขาเชื่อมาตลอด ฉันยังไม่เจอสิ่งที่ใช่ ก็เท่านั้นเอง และเพราะแบบนั้นเขาไม่เคยหยุด ไม่หยุดลอง ไม่หยุดลุก ไม่หยุดเดิน จนวันหนึ่งโลกทั้งใบรู้จักเขาจากแค่สูตรไก่ทอดในหัวใจของชายคนหนึ่ง จำไว้นะ คุณอาจล้มมาเยอะ แต่คุณไม่ได้ไร้ค่า แค่ยังไม่เจอจุดที่ทำคุณเปล่งประกาย ก็เท่านั้นเอง ข้อที่ 2 เพราะเขากล้าสร้างบางอย่างขึ้นมาจากศูนย์จริงๆ ผู้พันแซนเดอร์ไม่ได้เริ่มจากน้อย เขาเริ่มจากไม่มีอะไรเลย ไม่มีร้าน ไม่มีเงิน ไม่มีลูกค้า ไม่มีใครรู้จักไก่ทอดของเขาสักคนเดียว สิ่งเดียวที่เขามีในมือคือกระดาษหนึ่งใบที่เขียนสูตรไก่ทอดจากครัวเล็กๆของตัวเอง ไม่มีใครสนใจในตอนแรก ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาทำ แต่เขาเชื่อ เชื่อสุดหัวใจว่าสิ่งที่อยู่ในมือนั้นมีค่า และคุณรู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้น เมื่อคุณเชื่อในสิ่งที่คุณสร้าง คนอื่นจะเริ่มเชื่อในตัวคุณเอง ไก่ทอดของเขาไม่ได้ขายได้เพราะโชค แต่ขายได้เพราะความเชื่อ เพราะใจที่ไม่ยอมแพ้ และเพราะเขากล้าสร้างบางอย่างขึ้นมาจากศูนย์ที่ไม่มีใครมองเห็น จำไว้นะ คุณไม่ต้องมีพร้อมทุกอย่างเพื่อเริ่มต้น แค่คุณต้องเชื่อในสิ่งที่คุณมี เพราะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของทุกตำนานบนโลกนี้ ข้อที่ 3 เขาโดนปฏิเสธ 1,009 ครั้ง แต่ยังไม่ยอมถอย ลองจินตนาการดู ถ้าคุณเดินไปเคาะประตูบ้านคนแปลกหน้า เพื่อขอให้เขาลองชิมไก่ทอดของคุณ และคุณโดนปฏิเสธกลับมา ไม่ใช่แค่ 10 ครั้ง ไม่ใช่แค่ 100 ครั้ง แต่เป็น 1,009 ครั้ง ผู้พันแซนเดอร์เคาะประตู 1,009 บาน ก่อนจะมีใครบานแรกที่เปิดใจให้เขา หลายคนคงเลิกไปตั้งแต่ครั้งที่ 10 บางคนอาจหมดกำลังใจตั้งแต่ครั้งแรก แต่เขาไม่เลิก เพราะเขาไม่ได้มองว่าตัวเองถูกปฏิเสธ เขามองว่าเขากำลังอยู่ระหว่างทาง ทางที่จะพาเขาไปเจอกับคนที่ใช่ โลกนี้ไม่แพ้คนโง่ แต่มันพ่ายแพ้ให้กับคนที่ไม่ยอมแพ้ การไม่ยอมถอย ไม่ยอมล้มเลิก นั่นแหละคือพลังที่พาเขาทะลุทะลวงทุกความล้มเหลว และผลักเขาไปไกลกว่าที่ใครคาดคิด จำไว้นะ ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ความล้มเหลวก็ยังไม่มีสิทธิ์ชนะคุณ ข้อที่ 4 เขาสร้างแบรนด์จากตัวเอง สูทสีขาว เนคไทสีดำ เคราสีขาว และรอยยิ้มที่ทุกคนจำได้ไม่ลืม ผู้พันแซนเดอร์ไม่ได้แค่ขายไก่ เขาสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น เขาสร้างภาพจำ เขาไม่ได้มีโลโก้ติดตัว แต่เขากลายเป็นโลโก้ของแบรนด์ไปเอง ในวันที่ไม่มีใครพูดถึงการสร้างตัวตน เขาคือคนแรกๆที่ใช้ตัวเองเป็นแบรนด์ เขาเข้าใจว่าโลกไม่จำคนธรรมดา แต่จะจำคนที่แตกต่างอย่างมีตัวตน ผู้พันไม่ขายแค่รสชาติ เขาขายความเชื่อมั่น ขายเรื่องราว ขายความจำที่ฝังลึกในใจลูกค้า และนั่นแหละคือเหตุผลที่แม้เขาจะจากโลกนี้ไปแล้ว ภาพของเขายังอยู่ในหัวเรา ทุกครั้งที่เห็นไก่ทอด บทเรียนคืออย่ากลัวที่จะเป็นตัวเองในแบบที่คนจดจำได้ เพราะบางทีตัวคุณนั่นแหละคือแบรนด์ที่ดีที่สุดที่คุณจะสร้างได้ทั้งชีวิต ข้อที่ 5 เขาใส่ใจคุณภาพมากกว่ารายได้ สำหรับผู้พันแซนเดอร์ กำไรไม่ใช่เป้าหมายแรก แต่คือผลลัพธ์จากความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ เขาไม่ขายไก่ที่เขาไม่เชื่อ เขาไม่เสิร์ฟอาหารที่เขาไม่ภูมิใจ แม้ว่าจะได้เงินก็ตาม เพราะสำหรับเขาความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากตัวเลขในบัญชี แต่วัดจากความเชื่อมั่นในของที่เราทำ เขาเชื่อว่าถ้าของเราดีพอ คนจะกลับมาเอง ถ้าเราซื่อสัตย์กับคุณภาพ โลกจะจดจำชื่อเราตลอดไป จำไว้ อย่าเร่งขายของให้ได้ จนลืมสร้างของที่ควรค่าให้คนซื้อ เพราะความภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำ จะเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงที่สุดในระยะยาว ข้อที่ 6 เขาไม่เคยยอมให้ใครทำลายชื่อเสียงของเขา แม้จะขายกิจการ KFC ไปแล้ว ผู้พันแซนเดอร์ก็ยังลุกขึ้นฟ้องบริษัทตัวเอง ไม่ใช่เพราะเขาอยากได้กำไรคืน แต่เพราะเขาไม่ยอมให้ใครลดมาตรฐานที่เขาใช้ทั้งชีวิตสร้างมันขึ้นมา เขาไม่ได้หวงแค่สูตรไก่ แต่เขาหวงชื่อเสียงที่ผูกอยู่กับทุกคำที่ลูกค้ากัดลงไป เพราะเขารู้ว่าชื่อเสียงที่ดีคือสินทรัพย์ที่แพงที่สุด และเมื่อเสียไปแล้วไม่มีเงินก้อนใดซื้อคืนได้ เขาเข้าใจว่าธุรกิจอาจเปลี่ยนมือได้ แต่ชื่อของเราจะอยู่กับเราตลอดชีวิต บทเรียนคือ อย่าทนกับอะไรที่ทำลายชื่อเสียงของคุณ อย่าลดมาตรฐานตัวเอง เพื่อแลกกับความสำเร็จชั่วคราว เพราะบางครั้งการรักษาเกียรติมีค่ามากกว่าการรักษายอดขาย ข้อที่ 7 เขาไม่เคยอายที่จะเปลี่ยนตัวเอง จากชายแก่ที่เคยถูกมองว่าไร้ค่า กลายเป็นเจ้าของแบรนด์ที่คนทั่วโลกจำได้แค่เห็นหน้า ผู้พันแซนเดอร์ไม่เคยยึดติดกับอดีต เขาไม่เคยพูดว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันไม่ถนัดแบบนี้ หรือฉันแก่เกินไปจะเปลี่ยนอะไรได้แล้ว เพราะเขารู้ว่าคนที่กล้าเปลี่ยน คือคนที่กล้าโต เขาเปลี่ยนภาพลักษณ์ เขาเปลี่ยนวิธีคิด เขาเปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดาให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น บทเรียนคืออย่ากลัวที่จะเปลี่ยน อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ในแบบที่ไม่คุ้น เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงที่คุณกล้าทำวันนี้ อาจกลายเป็นเวอร์ชั่นที่โลกต้องการในวันพรุ่งนี้ ข้อที่ 8 เพราะเขาเข้าใจคำว่าแฟรนไชส์ก่อนที่โลกจะให้ความสำคัญ ในวันที่คำว่าแฟรนไชส์ยังไม่มีใครจริงจัง ผู้พันแซนเดอร์กลับเข้าใจมันลึกกว่าคนทั้งยุค เขาไม่ได้เปิดสาขาด้วยตัวเอง ไม่ได้ลงทุนสร้างร้านไปทั่วประเทศ เขาทำสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด เขายื่นสูตรไก่ทอดให้คนอื่นเอาไปใช้ แล้วรับรายได้จากความสำเร็จของคนอื่น เขาไม่หวงสูตร เพราะเขาไม่ได้มองมันเป็นความลับ แต่เขามองมันเป็นเครื่องมือในการขยายอิทธิพล เขาไม่ได้สร้างร้านไก่ทอด เขาสร้างโอกาสให้คนธรรมดาทั่วไปได้ลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเอง จากไก่ทอดในกระทะกลายเป็นธุรกิจของครอบครัว และนั่นแหละคือโมเดลแฟรนไชส์ที่กลายเป็นต้นแบบให้ทั้งโลกในเวลาต่อมา บทเรียนคือคนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่เก็บทุกอย่างไว้คนเดียว แต่คือคนที่แบ่งสิ่งที่มีแล้วปล่อยให้มันเติบโตในมือของคนอื่นได้ด้วย ข้อที่ 9 เขาไม่รอให้ทุกอย่างพร้อมถึงจะเริ่ม ผู้พันแซนเดอร์ไม่เคยรอให้ชีวิตเข้าที่ เขาไม่ได้รอเงินทุน ไม่ได้รอหน้าร้าน ไม่ได้รอแบรนด์ และไม่ได้รอวันเหมาะสม เพราะเขารู้ว่าวันที่พร้อมที่สุดคือวันที่เราเริ่มลงมือ เขามีแค่สูตรไก่ทอดกับความเชื่อในใจว่าสิ่งนี้ดีพอ เขาไม่รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่เขาเริ่มจากของที่มี แล้วค่อยๆ สร้างในสิ่งที่ยังไม่มี เพราะคำว่าพร้อมนั้นไม่มีอยู่จริง มีแต่คนที่เริ่มกับคนที่ยังรอเท่านั้น บทเรียนคืออย่าหลอกตัวเองว่าต้องรอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่ม เพราะคนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่มีครบ แต่คือคนที่กล้าเริ่มจากศูนย์ แล้วไม่หยุดไปกลางทาง ข้อที่ 10 เขาเลือกมีชีวิตต่อ ทั้งที่เคยคิดจะจบมัน ตอนอายุ 65 ปี ผู้พันแซนเดอร์ไม่ใช่ตำนาน เขาเป็นแค่ชายแก่คนหนึ่ง ที่ล้มเหลวมาแล้วทั้งชีวิต ไม่มีเงิน ไม่มีงาน ไม่มีจุดหมาย และในวันหนึ่งเขาคิดจะจบชีวิตลง แต่เขาหยุด หยุดแล้วถามตัวเองว่า ในเมื่อยังหายใจอยู่ ทำไมไม่ลองอะไรให้สุดอีกสักครั้ง เขาเปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นพลังเฮือกสุดท้าย เฮือกที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ไก่ทอดที่คนทั่วโลกกินทุกวัน บทเรียนคือ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ คุณยังเริ่มใหม่ได้เสมอ เพราะบางครั้งวันที่คุณคิดว่าชีวิตจบแล้ว อาจเป็นแค่วันก่อนหน้าของเรื่องราวบทที่ดีที่สุดของคุณเอง ปัจจุบัน KFC มีมากกว่า 25,000 สาขาทั่วโลก สร้างรายได้ปีละหลายหมื่นล้านดอลลาร์ และทั้งหมดนี้ผู้พันแซนเดอร์สอนให้เรารู้ว่า เริ่มต้นจากชายแก่คนหนึ่ง ที่เหลือเงินติดตัว 105 ดอลลาร์ กับกระดาษแผ่นเดียวที่เขียนสูตรไก่ทอด ไม่มีแบรนด์ ไม่มีทุน ไม่มีใครสนับสนุน แต่เขามีความกล้าที่ไม่ยอมให้ชีวิตจบลงแบบเดิมๆ ถ้าคุณกำลังท้อ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันล้มเหลว ขอให้คุณจำไว้ ไม่มีใครล้มเหลว ถ้ายังไม่เลิกพยายาม ไม่มีใครแพ้ ถ้ายังไม่ยอมแพ้ ไม่สำคัญว่าคุณเริ่มต้นที่ไหน สำคัญว่าคุณไปให้สุดได้แค่ไหน และถ้าชีวิตวันนี้มันพัง คุณยังมีสิทธิ์เขียนบทใหม่ขึ้นมาเอง เพราะชีวิตของผู้พันแซนเดอร์พิสูจน์แล้วว่าชีวิตมันยังทัน ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นครับ เริ่มใหม่อีกครั้ง โลกยังรอคุณสร้างความสำเร็จในแบบตัวคุณเองอยู่ แล้วคุณล่ะจะใช้ชีวิตที่เหลือไปกับอะไร มีความคิดเห็นหรือไอเดียอะไรเพิ่มเติมมาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ผมรออ่านอยู่ครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวความสำเร็จแบบนี้ และอยากเรียนรู้จากชีวิตจริงของคนที่เปลี่ยนโลกได้ กดติดตามช่อง The Rich Story เรื่องเล่าคนสำเร็จ เล่าเรื่องที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนสำเร็จ เพราะทุกตอนอาจเป็นแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ในชีวิตคุณ